หญิง ฉันอยากสิบอกว่ามื้อนี้มันเป็นวันที่อบอุ่นและมีความสุขของฉันอีกมื้อหนึ่ง เพราะว่าหยังติ มื้อนี้มันเป็นวันอีหยังบุ ฉันไปย่างตลาด ประมาณเกือบ 10 คนนี่แหละ ฉันพ้อเอฟซีน่ะทักฉันน่ะ บางคนนะฮอดแบบว่าย่างมากับผัวแล้วก็สะกิดผัวแล้วก็ตีผัวแล้วก็บอกว่า อุ๊ย ฉันเขิน ว่าซั่นว่า ฉันรู้เลยว่าจำฉันได้ <laughs> แฮงแต่บางคนเนาะ ฮ้องใส่ฉันแต่ไกลๆ พุ้นน่ะ แม่ปุ้งได้อีหยัง ว่าซั่นว่า อุ๊ย แล้วก็มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์เนาะ นางก็ฟ้าวคอมเมนต์แล้วก็ฟ้าวลบคอมเมนต์ถิ่มเด้ เพราะว่าหยังว่าติ ย้านทัวร์ลง <laughs> ก็ที่คลิปที่ฉันเฮ็ดขั่วบักหุ่งใส่เนื้อนั่นล่ะ แล้วมีคนท้วงว่าฉันหน้าใสแม่นบ่ นางก็มาเม้น ใครอะ ใครชมว่าหน้าใส ไม่เห็นจะใสตรงไหนเลย ใสกี่โมงเหรอ ว่าซั่นว่า พอแต่ฉันสิไปตอบกลับนะหญิง ฟ้าวลบเม้นถิ่มแหม เอา โอ้ย กล้ามาเม้นปานนี้ก็กล้าแสดงโตแน่ติ อย่าฟ้าวหายโตติอีหล่า <laughs> เพราะว่าหยังติ มื้อนี้เอฟซีท้วงฉันหลายคนแฮงว่าคุณแม่น่ะหน้าใสหน้าผ่องบ่คะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ายกความดีความชอบให้เอดค่ะ หลังจากเลิกงานมา อ้ายก่อนแก้วก่อนคำ มื้อนี้ก็เลิก 5 โมงเด้หญิง เธอเบิ่ง อันคิ้วที่แรกน่ะ ไอ้สีหมอมันก็เป็นสีดำอยู่แล้วแม่นบ่ โอ้ เขาเอิ้นว่าคิ้ว คือเอิ้นว่าหยังก่อนนี่แหม บาดนี้ผัดไปสั่งอันเป็นโครเมียมมา หญิงเอ้ย ฉันถามเธอแหน่ มันงามหม่องใด นางบอกว่านี่ละมันงาม เออ โอเค งามก็งามซะนะ <laughs> ฉันก็เลยบอกว่าเอาดีๆ เด้อ รถนะ แต่งอะแต่งให้มันงาม ฉันบ่ว่า แต่อย่าแต่งให้มันหกให้มันฮ้าง คันมาแฮงใส่แฮงเปลี่ยนแฮงหกแฮงฮ้างเก่าๆ นี่ ว้าย ฉันค้อนลำบ่ได้ ฉันว่าจั่งซี้ <laughs> หลังจากยืนวิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์หน้ารถเขาแล้ว เฮาก็สิไปหาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวบัดนี้ ฉันก็สิเอาผักย่างตางหญ้าไปทำการล้างก่อน จากนั้นก็เตรียมหม้อค่ะ ใส่บักเขือลงไป แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปต้มนำพร้อมค่ะ มาตรฐานความค้านความมักง่ายของเฮา แล้วก็ใส่บักพริก ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ปลาทูลงไป คุณดุจคะ ทำไมไม่รอให้น้ำเดือดก่อนล่ะคะ ค่อยใส่ปลาทู เดี๋ยวมันคาว เอาจริงๆ ค่ะ ปัจจัยหลักในการเฮ็ดซุปบักเขือของดุจจ๋าพาแซ่บคือต้องการความคาวของปลาทูค่ะ <laughs> พอแต่ต้มเครื่องทุกอย่างจนสุกแล้วก็สิมาหั่นผักย่างตางหญ้าเตรียมไว้ หลังจากนั้นก็เตรียมโคก โอ้ บ่แม่น เตรียมครก แล้วก็สิเอาบักพริกกับกระเทียมที่เฮาต้มไว้หว่างหั้นน่ะลงไปตำ หลังจากตำพอหยาบๆ แล้วแม่นบ่ เฮาก็สิใส่ปลาทูลงไปค่ะ แกะใส่ไปเลยโตหนึ่งจุกๆ เสร็จแล้วจั่งก็สิใส่บักเขือลงไป แล้วก็ทำการยั่วๆ ยั่วให้มันแบบว่าโขลกๆ เขลกๆ แบบนี้เด้อ บ่ต้องให้มันแหลกค่ะ แล้วก็สิมาทำการปรุงรสบัดนี้ ขาดบ่ได้เลยก็คือผงโมโน่ เสร็จแล้วก็น้ำปลา จากนั้นก็สิใส่น้ำปลาร้าที่เฮาต้มเคี่ยงนั่นล่ะลงไป เสร็จแล้วก็ทำการใส่ผักย่างตางหญ้าที่เฮาหั่นเฮาเด็ดไว้ แล้วก็สิทำการคนๆ โคเล่โคเล่ ยั่วๆ ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน ซิมเบิ่งรสชาติ โอ้ เค็ม เทถิ่มเข้าป่า <laughs> หยอกๆ ค่ะ บ่เค็ม แซ่บคือหยังนี่ บอกเลยว่าเงี่ยนบักเขือหรือว่าซุปบักเขือมื้อนี้นะหญิง โอ้ย คาวปลาทูดีบักคัก แซ่บบักคักเลย หลังจากนั้นอันปลาทูนั่นนะ ฉันไปซื้ออยู่ตลาดมา เข่งหนึ่งมันก็ 25 บาทแม่นบ่ มันก็ได้สามโต อีกโตหนึ่งเฮาก็ใส่เงี่ยนบักเขือแล้วแม่นบ่ อีกสองโตเฮาก็มาทำการทอดค่ะ เอฟซีก็สิว่าเนาะ ยาย 25 บาทตอนนี้นะ มันได้แต่โตน้อยๆ เด้ มันสิบ่เค็มปานหยังติปลาทูเจ้า เออ เค็มนั่นล่ะดี ใส่เข้าหลายๆ <laughs> เสร็จแล้วเฮาก็สิบ่แล้วค่ะ เฮาก็สิมาป่นไข่ ไข่ที่เฮาต้มไปพร้อมหว่างหั้นนั่นล่ะ แต่ว่าฉันอยากสิบอกว่าตอนที่ฉันต้มนะหญิง ไข่แตกหน่วยหนึ่งค่ะ บ่เป็นหยัง น้ำปลาร้าซึมเข้าไปเรียบร้อย ก็เป็นไข่ต้มน้ำปลาร้าไปเลยสิคะ กะอย่า แซ่บคือเก่า เดี๋ยวมันก็ลงไปรวมกันในท้อง <laughs> ก็มีเอฟซีเพิ่นท้วงฉันเนาะ เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ เวลาเจ้าเฮ็ดแนวกินนะยาย เจ้าก็แพนกล้องไปไว้กลางๆ ยามเจ้าแบบว่าใส่หม้อใส่กระทะให้เปียง เจ้าก็อย่าสะแพนไปใส่แต่แก่ฝาหลายเถาะ เอาจริงๆ หญิง เออ ฉันก็ว่าจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าแม่นเธอบอกฉัน ฉันก็ปรับปรุงแค่คลิปแรกคลิปสองล่ะ นอกนั้นนะ ฉันก็เฮ็ดอุจุอาจาคือเก่า ก็คนมักง่ายเนาะสู เอาจริงๆ เด้อ บอกแล้ว คันช่องดีๆ สวยๆ หรูๆ งามๆ น่ะ ช่องอื่น คันช่องอุจุอาจากะลืดกะลานนี่ แม่นเลยค่ะ ยืนหนึ่ง ดุจจ๋าพาแซ่บ <laughs> เอายายเจ้าคือบ่ตั้งใจแน่ ฉันก็ตั้งใจอยู่หญิง เอาจริงๆ มันได้ส่ำนี้ ความสามารถของคนสมองน้อยๆ น่ะ มันได้ส่ำนี้ล่ะ รักกันแล้วต้องรับกันให้ได้เด้ หญิง เธอจำคลิปที่ฉันบอกว่าน้อง FC ที่พ่อเพิ่นประสบอุบัติเหตุที่ว่าเฮ็ดซุปหน่อไม้ได้บ่ เธอฮู้บ่ อยู่ดีๆ น้าของน้องก็ทักอินบ็อกซ์เข้ามาหาฉัน แล้วก็มาขอบคุณฉัน แล้วก็มาบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณที่เฮ็ดให้น้องน่ะกลับมาเข้มแข็งอีกรอบ ว่าชีวิตน้องน่ะมีแต่พ่อ ตอนพ่อน้องเสียใหม่ๆ นะ น้องดาวน์ลงบักคักจนแบบว่าสิบ่เรียนต่อ สิบ่มีชีวิตสู้เลยนะ แต่ว่าอยู่ดีๆ น้องก็กลับมาฮึดสู้ แล้วก็มีชีวิตชีวาร่าเริงคือเก่าจังซี้นะ แล้วน้าเพิ่นก็เลยถามน้องนั่นล่ะว่าทำไมหนูถึงฮึดสู้ได้เร็ว นางก็ตอบไปว่าหนูมีพี่ดุจเป็นไอดอล ว่าซั่นว่า ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณที่เฮ็ดให้หลานหนูลุกขึ้นมาสู้ เอาจริงๆ เด้อ แค่ได้ยินส่ำนี้ดุจดิวก็ดีใจแล้วก็ใจฟูแล้วค่ะ เพราะว่านางก็บอกว่าตอนนั้นเนมเป็นห่วงหลานเนมมาก แต่ตอนนี้หลานเนมมีพี่ดุจเป็นไอดอลแล้ว เนมหมดห่วงแล้ว หลานเนมเข้มแข็งแล้วก็เก่งขึ้นมากเลยค่ะ นางก็ได้แต่ขอบคุณ ขอบคุณฉันบักคักเลยหญิง ฉันก็เลยบอกว่าฉันยินดีและก็เต็มใจ ถึงฉันสิซอยอิหยังบ่ได้มากมาย แต่คำเว้าฉันก็สามารถเฮ็ดให้น้องกลับมาฮึดสู้ได้จังซี้นะ ดุจดิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ซุคนเด้อค่ะ ที่กำลังท้อ ที่กำลังแบบว่าหมดหวังหมดแฮงในการสู้ชีวิตอยู่ ถ้าผู้ใดที่กำลังเบิดหวัง กำลังสิ้นหวัง กำลังคิดว่าชีวิตเจ้าของมันตันแล้ว มันตื้อแล้ว บ่มีทางสู้ ให้หันไปเบิ่งเด้อ คนที่เขาพิการ หรือว่าคนที่เขามีอวัยวะบ่ครบ 32 แต่เขาตะเกียกตะกายที่สิมีชีวิตอยู่ แล้วก็หันไปเบิ่งขอทงขอทานจังซี้ เห็นบ่ ขนาดเขา เขายังตะเกียกตะกายที่สิมีชีวิตอยู่เลย ฉะนั้นให้กลับมาย้อนเบิ่งเจ้าของค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ชีวิตเจ้าของมีความสุข แล้วก็มีชีวิตรอดในสังคมนี้ต่อไป